สัญญาณเตือนภัยเศรษฐกิจโลก เฟดเล่นกับไฟดอกเบี้ยสูงเสี่ยงซ้ำรอยวิกฤต บิตคอยน์และคริปโตจะรอดหรือร่วง สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนคริปโตทุกท่านกลับมาพบกับผมตั้มช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะครับ ยังจำตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาที่เราเพิ่งคุยไปในคลิปเมื่อคืนได้ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อถึงผลกระทบที่อาจจะรุนแรงกว่าที่คิดนะ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยเศรษฐกิจโลก และแน่นอนว่า Bitcoin และคริปโตก็หนีไม่พ้น ขอเตือนกันก่อนนะว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนเพื่อนๆควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองและตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับ เรามาดูข้อมูลทางเศรษฐกิจการ ไป ในแต่ละชาร์ตเลยนะครับ ภาพแรกนั้นเนี่ยจะเห็นนะครับเรื่องของตัวFed Fund Rate นะได้ตอนนี้นั้นเนี่ยก็ได้สูงนะกว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีมาตั้งแต่ปี 2023 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าตลาดกำลังได้รับผลกระทบจากนโยบายการเงินที่เข้มงวดเกินไป จากการที่ดอกเบี้ยของเฟดนะครับถูกปรับขึ้นจนเกินกว่าระดับที่เศรษฐกิจจะรับได้นะครับ การที่เฟดคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงนี้ทำให้เกิดแรงกดดันต่อเศรษฐกิจและ ตลาดการเงินอย่างรุนแรงนะ และ ประวัติศาสตร์ได้บอกเราไว้แล้วนะว่าเมื่อดอกเบี้ยเฟดสูงกว่าธนบัตร 10 ปี ความเสี่ยงต่อวิกฤตเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนภาพนี้เราย้อนกลับไปในช่วงก่อนวิกฤตเศรษฐกิจ ในปี 2008 นะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะว่าเฟดเคยทำผิดพลาดมาแล้วในการถือดอกเบี้ยสูงไว้นานเกินไป ซึ่งส่งผลให้เกิดวิกฤตการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ และในช่วงนั้นในช่วงหลังจากนั้นเฟดก็ออกมายอมรับนะว่าการไม่ปรับลดดอกเบี้ยเร็วพอนั้นเป็นความผิดพลาดที่ทำให้เศรษฐกิจล้มเหลวอย่าง ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประธานเฟดคือคนนี้นะครับ ชื่อเบรเนสนะครับ เบนแบรเนสนะ มาต่อกันที่ฉาร์ตที่ 3 นะครับ ภาพนี้นั้นเนี่ยบอกให้เห็นนะในช่วงก่อนเกิดวิกฤตการเงินในปี 2008 เฟดคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูง นานเกินไป และนั่นทำให้เศรษฐกิจต้องรับภาระอย่างหนักนะครับ จนสุดท้ายเข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจภาวะถดถอย การถือดอกเบี้ยสูงในช่วงที่เศรษฐกิจไม่แข็งแกร่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักต่อระบบการเงินและ ตลาดการลงทุนด้วยนะครับ ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เก่าๆกันในช่วงปลายปีทศวรรษ 1920 เฟดก็เคยทำผิดพลาดแบบเดียวกันนี้มาแล้วนะครับเมื่อดอกเบี้ย สูงนับค้างดอกเบี้ยที่สูงไว้นานเป็นเวลานานและผลก็คือการล่มสลายครั้งใหญ่ของตลาดในช่วง Great Depression เฟดทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับและทุกครั้งที่ดอกเบี้ยสูงเกินไปก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ตลาดพังทลายตามมาด้วยนะครับ กลับมาสู่ปัจจุบันสถานการณ์ตอนนี้คล้ายคลึงกับช่วงก่อนหน้าที่ผมเพิ่งโชว์มาเมื่อกี้นะครับ เฟดยังคงดอกเบี้ยสูงกว่าระดับที่ควรจะเป็นนะซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดและเศรษฐกิจที่ยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนเฟดมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดอีกครั้งอยู่นะครับถ้ายังคงนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดเกินไปแบบนี้ และนี่คือภาพ ที่รวมข้อมูลนะครับ Fund Fed Rate นั้นเนี่ยก็เส้นสีม่วงตรงนี้นะ ยังคงอยู่สูงนะครับในขณะที่เงินเฟ้อเส้นสีเขียวนั้นเนี่ย เริ่มที่จะลดลงแต่เฟดนะครับกลับยังคงนโยบายที่เข้มงวดนะครับซึ่งอาจเป็นความผิดพลาดใหญ่ที่ทำให้เศรษฐกิจ ยังคงเผชิญความกดดันไปเรื่อยๆนะการปรับดอกเบี้ยอาจไม่ทันการนะครับและผลที่ตามมาอาจไม่สวยงามอย่างที่เฟดคาดหวังนะครับ กราฟสุดท้ายนะ ในการประชุม แจ็คสันโฮล่าสุดนะพาเวลได้กล่าวว่าการปรับลดดอกเบี้ยจะเริ่มในเดือน จะมีโอกาสนะที่จะเริ่มในเดือนกันยายนนะปีนี้นะก็คือช่วงที่จะประชุมวันที่ 17-18 นี้นะครับแต่ดอกเบี้ยจะไม่ลดลงสู่ระดับที่ไม่เข้มงวดจนถึงเดือนเมษายนปี 2025 นะครับนั่นหมายความว่า เราน่าจะยังเห็น ดอกเบี้ยนะครับลดลงแต่ไม่ได้ลดลงไปสู่ระดับที่เข้มงวดนะครับจนเกินไปจนถึงปีเดือนเมษายนปี 2025 นะซึ่งชัดเจนว่าการตัดสินใจล่าช้าอาจทำให้เศรษฐกิจเสียหายหนักนะการที่เฟดคงดอกเบี้ยสูงไว้นานเกินไปจะทำให้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างไม่จำเป็นนะครับ และ Bitcoin และคริปโตของเรานั้นเนี่ยจะ ร่วงหรือจะรอดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ผลกระทบจากการตัดสินใจของเฟดนั้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อราคา Bitcoin และคริปโตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ กราฟนี้เนี่ยผมแสดงให้เห็นนะครับราคานะของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ Layout นะตัว Logarithmic Log Recession Rainbow Band นะครับก็คือเส้น Trend Line นะที่ขีดมาตั้งแต่ ในอดีตราคา Bitcoin เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ สิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยที่เราเห็นนะครับในช่วงแต่ละ cycle นะในช่วงที่ทำจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ปี 2011 นะครับเราจะสังเกตเห็นนะว่าจุดต่ำสุดนะครับ จะมี 2 ครั้งนะครั้งแรกอย่างเช่นในปี 2011 จะแตะหน้าที่เส้นสีเขียว ตรงนี้นะข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านมาอีกนิดหลังจากนั้นเนี่ยราคา Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะย่อตัวต่ำลงมานะครับแตะที่เส้น trend line นะอีกสีเขียวอีกเส้นหนึ่งที่เป็น step ต่ำลงมาอีกเส้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง Bear Market Cycle ปี 2011 และ 2012 นะครับ ปี 2015 และ 2000 ปี 2015 นะครับ เราเห็น Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะ ที่เส้น trend line เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือเส้นสีเขียวที่ทำต่ำสุดในช่วงก่อนหน้านี้นะแล้วก็ จุดต่ำสุดเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาอีกเส้นหนึ่งนะอีก step หนึ่งนะครับ นั่นคือ cycle ในช่วงปี 2015 นะ แล้วก็ปี 2019 นะเราเห็นจุดต่ำสุดนะแต่ที่เส้น trend line ในจุดที่ต่ำที่สุดในเส้น trend line เส้นเดียวกับที่อยู่ใน cycle ก่อนหน้านะครับ แล้วก็จุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาอีก step หนึ่งนะ เป็นเส้น trend line ตรงนี้นะก็คือเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ ในช่วงตอนนี้เองนะเนี่ยเราแตะนะที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับเส้นสีฟ้านะครับตรงนี้นะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ที่ระดับประมาณสัก 16,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ในช่วงปลายปี 2022 นะครับ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะทำซ้ำเหมือนกันใน cycle ที่ผ่านมาหรือเปล่านะจะลงมาอีก step หนึ่งหรือเปล่านะซึ่ง step หนึ่งนั้นเนี่ยคือเส้น trend line ตรงนี้นะที่ระดับประมาณสัก 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ BTC เลยนะ แต่ว่าเส้น trend line ตรงนี้ก็น่าจะค่อยๆที่จะขยับขึ้นไปอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่า worst case นะหรือกรณีที่แย่ที่สุดที่เป็น hard landing นั้นเนี่ยเป็นไปได้นะว่าจุดต่ำสุดอาจจะอยู่ที่เส้นตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ ที่เส้น trend line ตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิด ไม่เป็น hard landing เนี่ยอาจจะมาแตะนะที่เส้น trend line ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูนะครับในกราฟเนี่ยก็คือประมาณสักเส้น 100 weekly moving average นะครับ ประมาณสัก 30,000 นะ 30,000 กว่าๆนะครับ 39,000 ตรงนี้นะ ซึ่งในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยเราเห็นว่าจุดต่ำสุดของตัว Bitcoin กลับลงมา test นะที่ไม่ใช่จุดต่ำสุดนะครับก็คือจุดตรงนี้เนี่ยก็กลับมาก่อนโควิดนะครับถ้าไม่มีโควิดแล้วเนี่ยจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะก็คือที่เส้น 100 weekly moving average นะครับ แต่ว่าเกิดโควิด crash ขึ้นมานะประมาณเหมือนกับเป็น hard landing เลยนะครับ ก็ลงมา test ที่เส้นสีเหลืองนะเส้น 200 daily 200 weekly MA นะ โอเคนะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ตอนนี้นะส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยยังอยู่ที่ค่า Extreme Fear นะครับอยู่ที่ระดับประมาณสัก 23 นะครับ ระดับนี้นั่นเนี่ยที่ระดับประมาณ 23 เนี่ยเราเห็นไม่บ่อยนะก็คือจุดสีส้มตรงนี้นะครับก็คือ เป็นจุด Extreme Fear นะครับ ที่ผ่านมาในอดีตนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าจุดนี้บางทีก็จะเป็น mark จุดที่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเหมือนกันนะก่อนที่ Bitcoin จะ วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่มันมีจุด Extreme Fear ที่ต่ำกว่านั้นนะที่ระดับประมาณสัก 10 ถึง 20นั่นเนี่ยเคยเกิดขึ้นนะในช่วง ประมาณ ที่ตอนนั้นประมาณช่วงนี้นะครับล่าสุดนะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ Bitcoin อยู่ระดับประมาณสัก 56,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะในเดือนสิงหาคมปี 2024 นะครับ เกิดขึ้นไม่บ่อยนะระดับนี้ X ค่า Fear and Greed Index ที่ระดับ Extreme Fear ที่ระดับ 10 ถึง 20 นะครับ เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือปี 2022 เลยนะ ส่วนผลตอบแทนของ Bitcoin นะครับในตามสถิตินั้นเนี่ย ในปี 2020 ในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีนะครับเฉลี่ยเนี่ยก็จะย่อต่ำลงมาประมาณสัก 6% นะSeptember นี้เนี่ยย่อต่ำลงมาแล้วนะประมาณสัก 7 เกือบ 8% แล้วนะครับก็เกินค่าเฉลี่ยลงมาแล้วนะ ต้องมาลุ้นกันว่าในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ จริงๆถ้าเราเทียบนะกับในปี 2024 ซึ่งก็เป็นปี halving และเป็นปีที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะเทียบกับในปีแบบนี้เนี่ยคือปี 2020 นั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตุลาพฤศจิกาธันวา เขียวหมดเลยนะแล้วก็ปี 2016 นะที่เป็นปี halving และเป็นปีเลือกตั้งเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเขียวหมดเลยนะ แล้วก็ปี 2012 นะซึ่งเป็นปี halving นะแล้วก็เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย กันยาเขียวนะครับตุลาเขียวตุลาแดงนะแล้วก็พฤศจิกา ธันวากลับมาแดงนะครับนั่นก็คือถ้าเราเทียบกับในปีที่เลือกตั้งนะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและเป็นปีที่ halving แต่ถ้าเราเทียบนะกับในปีที่ มีการลดดอกเบี้ยของเฟดก็คือปี 2019 นั้นเนี่ยเราเห็นว่า September ติดลบเกือบ 14% นะแต่กลับขึ้นมาเขียวในเดือนตุลาคม และ แดงในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับ ดังนั้นปี 2024 เนี่ยก็เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ ผสมผสานกันนะครับทั้งในปี halving เลือกตั้งด้วยและเป็นปีที่อาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับลงมาด้วยนะและเป็นปีที่ ตัวเลขการจ้างงาน นั้นเนี่ยและก็ตัวเลขการจ้างงานไม่ค่อยดีนักนะครับและก็ตัวเลขการว่างงานก็พุ่งขึ้นไปด้วยนะที่สหรัฐอเมริกานะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับที่เอามาแชร์เพื่อนๆวิเคราะห์เจาะลึกกันวันนี้นะครับแบบเรียลไทม์นะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์แบบนี้ในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องนะก็กดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ